สวัสดีค่ะ วันนี้ตันจะมาแนะนำบ้าน OLENS นะคะ เป็นบ้านแบบแรกของโครงการนอติก้าเรานะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอย แปดสิบสาม ตารางเมตรนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านนอสไตล์นอร์ดิกเหมือนกันนะคะ บ้านหลังเล็กสุด แต่ความสุขเล็กๆ ที่ใหญ่มาก เปิดจองแล้ววันนี้เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ